หลังจากที่มีฝนตก แทนที่จะได้ช่อดอกเต็มๆกลับปรากฏว่าได้ช่อใบมาแทนช่อดอกนะครับ ในลักษณะนี้เราก็จะพบว่ามันมีดอกปนใบใบปนดอก เราก็จะเปลี่ยนวิธีการคิดนั่นก็คือเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นั่นก็คือทำใบไปพร้อมกันกับดอก หรือทำดอกพร้อมกันกับใบนะครับ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข วิธีทำทำยังไง วิธีการก็คือเราก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ เปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปใช้สูตรปุ๋ยที่มีอัตราส่วน อัตราส่วน N ต่อ P ต่อ K เป็น สาม ต่อ หนึ่ง ต่อ สี่ เราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ใบก็จะทำหน้าที่ของมัน ดอกก็จะทำหน้าที่ของมัน ในทำนองเดียวกัน ดอกก็ไม่เสียหาย ใบที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันก็จะช่วยสร้างอาหารเลี้ยงเลี้ยงผลเลี้ยงดอกให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับ อนอกจากที่เราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยแล้ว เราก็จะทำให้ใบแก่ขึ้น นั่นก็คือเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปด้วย ในถังสองร้อยลิตร เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งกิโล เพื่อที่จะเป็นอาหารสะสมและทำให้ใบอ่อนเหล่านี้ไม่แย่งอาหาร นอกจากไม่แย่งอาหารแล้วมันก็จะทำให้ใบแก่เร็วขึ้นนะครับ อาหารที่เราเติมลงไปก็คือน้ำตาลทรายเหล่านี้ก็จะใช้ในการเลี้ยงดอกเลี้ยงผลต่อไป โดยที่ดอกไม่ร่วง ถ้ากลัวเชื้อราเราก็สามารถที่จะเติมไตรโคเดอร์มาลงไปได้ หากไม่มีไตรโคเดอร์มาก็เติมสารกันราลงไปนะครับวิธีการนี้แหละครับก็จะช่วยให้ดอกอยู่กับใบใบอยู่กับดอกอย่างมีความสุข อันนี้ก็มีการศึกษาและวิจัยค้นคว้ามาแล้วนะครับ ผมก็จึงกล้าที่จะแนะนำท่านผู้ชมให้ทดลองใช้